สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง Inside อยู่กับผมเจด Inside เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ สาม คู่ Inside อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วย ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ยังเป็นโปรแกรมทีมชาตินะครับไปเริ่มที่เวลาตีสองสี่สิบห้าในกลุ่ม E ครับยูโรรอบคัดเลือกนะครับเช็ครองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับมอลโดวาอันดับสี่เช็คมี สิบสอง แต้มเกมล่าสุดบุกไปเสมอโปแลนด์มา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับมีการหลักอย่างจากเวสต์แฮมครับโทมัสซูเชกวลาดิเมียร์คูฟาวพวกนี้ครับแนวรุกก็ยานคุชตา กองหน้าจากสปาร์ตาปรากเป็นตัวทีเด็ดนะครับในขณะที่มอลโดวามี สิบ แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอัลเบเนียมา หนึ่งหนึ่ง ครับเวอร์กิฟูพอตโตลาชีมิไฮโคมาคอฟนะครับกองหน้าเป็นนิโคเลสกูครับหัวหอกตัวเก่งจากฮีเรนวีนในลีกดัชนะครับเกมล่าเสมอมา ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านบอนโดวาครับคู่นี้ก่อนเกมเช็คเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆในกลุ่มนี้แอลเบเนียเข้ารอบไปแล้วนะครับเช็คขอแค่ผลเสมอจะเข้ารอบตามทางด้านของอัลเบเนียครับในขณะที่มอลโดวาไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับดังนั้นเกมจะค่อนข้างเปิดนะครับเพราะว่าเอาง่ายๆมอลโดวาเองต้องมาเปิดหน้าใส่ครับดูแล้วเช็คศักยภาพโดยรวมดีกว่าเยอะครับคือผมยังมองว่าเช็คเล่นไปเล่นมาประตูแรกมาไวน่าจะไหลไปถึงสองด้วยครับคู่นี้เชียร์เช็คนะครับ คู่ต่อมาตีสองสี่ห้าเช่นเดียวกันในกลุ่ม C ครับยูเครนอันดับสามจะเจอกับอิตาลีอันดับสองนะครับเกมนี้ไปเล่นที่ไบอารีนาสนามกลางที่ประเทศเยอรมันนะครับยูเครนเนี่ยมีสิบสามแต้มเท่าอิตาลีเป๊ะเลยแต่ว่าประตูได้เสียอิตาลีดีกว่านะครับ ล่าสุดเนี่ยยูเครนบุกชนะมอลต้ามา สามหนึ่ง แล้วก็อุ่นเครื่องเอาชนะเล็กเฮียทีมสโมสรมา สองศูนย์ นะครับแต่ว่าพักผู้เล่นแกนหลักเพื่อเล่นเกมนี้เลยครับไล่ตั้งแต่โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจากอาร์เซนอลมิฮาโดมูดิกจากเชลซีนะครับลุตลันมารินนอฟสกี้จากเจนัวกองหน้าอาเต็มดอบบีกนะครับนี่หัวหอกตัวเก่งจากกิโรนาครับที่กำลังนำจากฝูงในลาลีกาครับไหนจะมีโรมันยาเรมชุกจากบาเลนเซียอีกในขณะที่อิตาลีเนี่ยสิบสามแต้มเหมือนกันเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมาซิโดเนียมา ห้าต่อสอง นะครับดาวดังก็แน่นอนครับนิโคโลบาเลล่าจอร์จินโยเฟเดริโกเคียซ่านะครับโดมินิเกเบราดีกองหน้าเป็นจาโคโมรัสปาโดลีก็ถือว่ายิงได้ด้วยนะครับในนัดล่าสุดเกมแรกเจอกันอิตาลีเปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมเขามองอิตาลีเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆการเล่นสนามกลางทำให้ยูเครนไม่ได้เปรียบแต่ว่าถ้าดูจากตัวผู้เล่นสู้อิตาลีได้เลยครับคือเกมแบบนี้อิตาลีขอแค่ผลเสมอจากเข้ารอบส่วนยูเครนไม่มีทางเลือกต้องชนะเท่านั้นนะครับเกมแบบนี้ผมว่าอิตาลีตีหัวเข้าบ้านครับวัดใจยูเครนดีกว่าครับซื้อสองมุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแต่ใครจะเข้ารอบไปว่าอีกทีครับคู่นี้วัดใจยูเครนเลยนะครับไปปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงไปดูเซกุนด้าสเปนครับเลบันเต้จะเปิดบ้านเจอกับราซิ่งซานตาเดเลบันเต้ยี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เลกาเนตมา หนึ่งสอง นะครับแกนหลักก็อันเดสมาติเนสคาร์ลอสอวาเลสกองหน้าเป็นดานี่โกเมสนะครับเจอกับราซิ่งซานตาเดยี่สิบเอ็ดแต้ม เกมล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับบายาโดลิดมา สองต่อสาม นะครับ มีอินิโกบีเซนเต้ปีเก้กองหน้าเป็นฮวนอาราน่านะครับซัดล่าสุดมา สอง ประตูครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับเลบันเต้บุกชนะ หนึ่งศูนย์ ลาซิ่งก็บุกชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเลบันเต้เป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆอยู่ในช่วงฟอร์มแย่ทั้งสองทีมครับเลบันเต้ไม่ชนะมาสี่เกมติดส่วนลาซิ่งก็แพ้มาสามเกมติดเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากซื้อสองมุมเชียร์ราซิ่งซานตาเดนะครับจะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามคู่นะครับชอบไปที่เช็ค ยูเครนและราซิ่งซานตาเดครับและเหมือนเดิมสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามไปกับ ไอ เอฟ เอ็ม เจ็ดเจ็ดเจ็ด ฝากด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของลูกหนัง Inside ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ